สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าว BMC TV ประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับ รายงานข่าวโดยคุณประวัติ นิธิเตชะยศกุล สื่อดีชีวิตดี สังคมดีครับ จะพาท่านผู้ชมมาที่ครับ ตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ นำโดยพลตำรวจตรีมารุต เรืองจินตนา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ มอบหมายให้ครับ พันตำรวจเอกชัชนันท์ พรบุตรครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ นำคณะตำรวจจิตอาสา สภ.เมือง โดยมีพันตำรวจเอกสุพล ร่วมสุข ผู้กำกับการครับ สภ.เมืองอำนาจเจริญ และครับพันตำรวจโทสยาม คณาชอบ สารวัตรสอบสวนครับ นำคณะตำรวจจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจทุกนายครับ พร้อมอาวุธ <laughs> อาวุธก็คือนี่ครับ อุปกรณ์ครับ มาครับ ปรับภูมิทัศน์ ทำความสะอาดครับ ในศูนย์ราชการในจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อให้มีความสวยสง่างาม พี่น้องประชาชนได้มาติดต่อราชการก็จะได้มีรอยยิ้ม นี่ครับ ตำรวจจิตอาสาครับ ก็ได้ทำความดีอย่างต่อเนื่องตลอดปีครับ โดยครับ พันตำรวจเอกสุพล ร่วมสุข ผู้กำกับการ สภ.เมือง เพิ่นก็ยังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าครับ ก็ให้ตำรวจจิตอาสาเฮาและครับ ทุกท่านก็ได้ร่วมกันพัฒนาครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์อย่างต่อเนื่องครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เบิดเวลา ขอบพระคุณผู้ติดตามรายการชมข่าวครับ สวัสดีครับ